สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตามเพจ Jinny Marketing เนาะวันนี้นะคะหลายๆคนเนาะก็เจอปัญหาหลายอย่างใช่ไหมทั้งแอดนะคะ มีปัญหาเนาะบัญชีโดนปิด แล้ววันนี้นะคะยังไม่หนำซ้ำ Line OA นะคะ ก็เข้าใช้งานไม่ได้เนาะวันนี้จินก็จะมาไลฟ์แชร์แบ่งปันพูดคุยกันกับพวกเราเนาะประจำวันจันทร์ 3 ทุ่มนะคะ ก็จะมาพูดคุยกันเนาะ ก็วันนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยมายิงแอดนะคะ Facebook เนาะและหลายๆคนเนี่ยก็ถามว่าเนี่ยยิงยังไงได้ผลทำไมแอดกินตั้งนะคะจินจะบอกเลยว่าคุณอย่าเพิ่งยิงแอดถ้าคุณยังไม่รู้2สิ่งนี้นะคะหลายๆคนน่ะคิดว่าเอ้ยการขายอ่ะมันแค่แบบยิงแอดออกไปคนเห็นโฆษณาของเราแล้วเขาก็ซื้อนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินใจง่ายขนาดนั้นบน Facebook นะคะซึ่ง Facebook เนี่ยเราเองก็รู้ว่ามีคู่แข่งอยู่จำนวนมากนะคะลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาเล่นไม่ได้เข้ามาแบบกำเงินมาซื้อของเรานะคะฉะนั้นเนี่ยเราถึงต้องมีเทคนิคมีกลยุทธ์มีอะไรมากมายนะคะที่จะต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากซื้อเราชอบเราหรือตัดสินใจวิ่งเข้ามาหาเรานะคะฉะนั้นเนี่ยจินเลยจะมาบอกว่าถ้าสมมติว่าวันนี้คุณจะยิงแอดขายสินค้าหรือทำธุรกิจบนออนไลน์ Facebook นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคุณต้องไปศึกษานโยบาย Facebook และเครื่องมือ Facebook เอาง่ายๆไปศึกษา Facebook ให้รู้ก่อนว่าปุ่มนี้มันอะไรคะจ่ายเงินยังไงนโยบายเขามีอะไรยิงยังไงคะเบื้องต้นเนี่ยแล้วก็กลุ่มเป้าหมายบน Facebook กลุ่มที่แม่นยำเนี่ยมันคือกลุ่มไหนนะไม่ใช่แบบว่า ยิงนะคะยิงหยุดยิงหยุดยิงหยุดยิงให้คนอื่นรวยหรือว่ายิงแบบไม่มีแผนไม่มีการวางแผนนะคะยิงไปไม่ได้ผลลัพธ์ปิดแต่ไม่มีการวางแผนว่าเอ้ยแล้วเราจะไหลลูกค้าไปทางไหนเราจะต่อยอดธุรกิจเรายังไงหรือถ้าวันนี้แอดของเราเนี่ยยังไม่มีประสิทธิภาพเราจะทำยังไงให้แอดของเราเนี่ยคนสนใจมากขึ้นนะคะหรือว่าเราจะทำยังไงให้ Facebook เนี่ยนำส่งโฆษณาของเราเพราะบางคนเนี่ยแค่เปิดเพจขึ้นมานะคะก็ปิดหมดแล้วเพจที่โดนปิดบัญชีเยอะๆช่วงนี้มีเพจแบบไหนบ้างก็อย่างเช่นเพจที่ลง before after หรือเคลมแบบให้เขารู้เลยว่าเอ้ย3วันกี่โล5วันกี่โลหรือว่าขาวขึ้นนะคะจากผิวแบบหน้าไม่ดีเป็นหน้าแบบดีมากๆนะคะแบบเนี้ย Facebook ไม่ชอบ Facebook ไม่สนับสนุนคอนเทนต์แบบนี้พูดแบบนี้แล้วกันนะว่า Facebook ไม่สนับสนุนเนื้อหาหรือคอนเทนต์แบบนี้ฉะนั้นเนี่ยพอแบบมาลงปุ๊บนะคะลงปุ๊บโดนปิดเลย <laughs> แล้วก็สินค้าลิขสิทธิ์เนาะบางคนเนี่ยจินเจอเยอะมากเพราะว่าจินเนี่ยเปิดกลุ่มชุมชนยิงแอดใช่ไหมหรือว่าเปิดสอนยิงแอดฟรีในกลุ่มยิงแอด Facebook Facebook Ad เนี่ยก็จะเห็นคนเนี่ยทักเข้ามาคอมเมนต์อยู่เรื่อยเลยนะคะทักเข้ามาถามอยู่เรื่อยเลยว่าเอ้ยทำไมโดนปิดทำไมโดนปิดทำไมโดนปิดนะคะซึ่งจินจะบอกเลยว่า Facebook เนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่านโยบายที่ห้ามโฆษณา31ข้อมีอะไรนโยบายชุมชนคืออะไรคุณต้องห้ามขายสินค้าลิขสิทธิ์บางคนยังบอกว่าของหนูไม่ได้ลิขสิทธิ์นะคะของหนูของแท้เป็นสินค้าแท้ๆนะคะคำว่าลิขสิทธิ์เนี่ยหมายความว่าเขาทางผู้ขายนะคะไม่ยินยอมให้คนอื่นเนี่ยขายยกเว้นว่า authorize หรือเขาเรียกว่าช่องทางการขายอย่างเป็นทางการของเขานะคะอย่างเช่น Adidas Nike เครื่องสำอางนะหรือ Chanel หรือแบรนด์ดังอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ได้อนุญาตหรือให้สิทธิ์คนอื่นขายไม่ว่าเราจะเอาของเราของแท้มาขายก็ตามนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเนี่ยไม่เข้าใจ Facebook เนาะทุกคนเปิดมาปุ๊บบางคนยิงเสื้อทำไมหนูผิดนโยบายคะหนูสินค้าหนูไม่ได้มีอะไรเลยยังไม่ทันได้ลงอะไรเลยลายมิกกี้เมาส์ ลายมิกกี้เมาส์ลายหมีพูลาย Frozen ลายแบบลายการ์ตูนดิสนีย์อย่างเงี้ยก็คือผิดลิขสิทธิ์ทั้งหมดเลย get ไหมคะทุกคนฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเนี้ยแค่เปิดเพจเฉยๆยังไม่ต้องยิง ad โฆษณามันก็จะขึ้นว่าไม่สามารถโปรโมทได้แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือจะไม่มีคนเข้าถึงคืออย่างนี้ค่ะ Facebook เนี่ยเขาก็จะมีนโยบายมาตรฐานชุมชนอะไรของเขาเนาะแล้วถ้าเราไม่ปฏิบัติตามเนี่ยหมายความว่าอะไร Facebook อาจจะคือถ้าคุณแบบผิดรุนแรงหรือแบบผิดแบบดูแล้วแบบว่าไม่น่าจะรอดในแพลตฟอร์มชั้นอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะปิดทิ้งไปเลยปิดเพจเราทิ้งปิดบัญชีเราให้ยิง ad นะคะแต่บางคนมันไม่ได้แบบสาหัสอะไรขนาดนั้นเขาก็ไม่ได้ปิดแต่เขาจะไม่ให้เกิดการเข้าถึงหรือการเข้าถึงมันจะน้อยหรือการเข้าถึงที่คุณได้รับมันจะแพงกว่าชาวบ้านฉันเนี่ยบางคนบอกว่าทำไมหนูถึงยิง ad แพงทำไมหนูถึงแบบได้จ่ายค่า ad สูงคะทำไมไม่มีคนกดถูกใจเพจหนูทำไมไม่มีคนมามีส่วนร่วมเพจเราเลยหรือโพสต์เรายิงไปเงียบมากนะคะอย่างที่สองก็คือว่านะถ้าใครจะทำธุรกิจบน Facebook วันนี้ถ้าคุณยังไม่รู้จักปุ่มบน Facebook การโปรโมทบน Facebook นโยบายบน Facebook จินบอกเลยว่าสุดท้ายอ่ะคุณก็จะไม่กำไรหรือต่อให้คุณกำไรมันจะแค่ระยะสั้นเพราะคุณจะไม่สามารถขยายหรือใช้งานฟีเจอร์หรือฟังก์ชันได้เต็มที่เต็มความสามารถเนาะพอแบบ ad ช่วงแรกคุณแพงปุ๊บคุณก็จะปรับไม่เป็นว่าคุณจะต้องไปทางไหนต่อหรือคุณจะต้อง basic ง่ายๆเลย1คุณจะต้องรู้นโยบาย Facebook 2คุณจะต้องรู้ว่าFacebook เขาอ่ะ ไม่ชอบอะไรเนาะ Facebook ไม่ชอบการหลอกลวงการสแปมการใส่ข้อมูลที่ overclaim เกินจริงนะคะแล้ว Facebook ชอบอะไร Facebook ชอบเนี่ยการตอบสนองกันเนี่ยสมมุติว่าจินมีไลฟ์เนี่ยอ๋อมีคนมาดูเยอะใช่ไหมมีคนมาคอมเมนต์เยอะใช่ไหม Facebook ก็จะ feed นะหลังจากจินไลฟ์จบเองก็ตามเนี่ย feed Facebook ของจินเนี่ยก็จะยังส่งหาคนในเพจหรือว่าส่งหาคนที่มีการสนใจเกี่ยวกับการแนะนำเรื่องเพจหรือเรื่อง Facebook เรื่องการตลาดแบบนี้อยู่เรื่อยๆเพราะว่า Facebook มองว่าถ้าสมมติว่ามีคนมาคอมเมนต์หรือมามีส่วนร่วมกับคุณเนี่ยถือว่าคนให้ประสบการณ์ที่ดีกับโพสต์นี้คอนเทนต์นี้ Facebook ก็จะส่งไปเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยอะไรล่ะคือสิ่งที่ Facebook ชอบนะคะ Facebook อยากให้เราเนี่ยสร้างคอมเมนต์เยอะๆสร้างคนแชร์เยอะๆฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเอ้ยคอมเมนต์นั้นมาจากเราคนเดียวมาจากคนเดิมซ้ำๆคือตอนเนี้ยถ้าใครนะเข้าไปที่หน้าเพจของตัวเองหรือว่าอีตัวจัดการตัวใหม่นะคะทุกคนตัวจัดการตัวใหม่มันเรียกว่า Facebook Suite ใช่ไหมมันจะมีรูปโพสต์นะคะเนาะที่เป็นแบบชั้นๆอยู่อาจินขอยกตัวอย่างให้ดูนะว่าแบบเนี้ยทุกคนนะมันจะมีตรง Business Suite เนี่ยก็จะมีปุ่มนะคะมันจะมีปุ่มอยู่ใช่ไหมมันจะมีปุ่มที่บอกว่าเป็นโพสต์อยู่นะคะเนาะใกล้ๆปุ่มตรงกลางนี่แหละนะคะทุกคนมันจะเป็นปุ่มที่บอกว่าเนี่ยโพสต์เราเนี่ยมีโพสต์อะไรบ้างที่เผยแพร่แล้วนะคะหรือว่ากำหนดเวลาไว้อะไรแบบเนี้ยพอเรากดเข้าไปที่โพสต์นั้นนะคะเราจะสามารถดูข้อมูลเชิงลึกได้นะว่าโพสต์เนี้ยยิงไปแล้วเนี่ยมีคนสนใจกี่คนนะคะมีประสบการณ์ที่เป็นลบกี่คนซ้ำกันกี่คนแบบเนี้ยทุกคนลองไปกดดูนะเพราะว่ามันจะมีบอกอยู่ว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะซึ่งถ้าสมมติว่าโพสต์ใครนะคะมีประสบการณ์ลบอย่างเช่นเขาปิดโพสต์เราทันทีเขาซ่อน บางคนกดซ่อนใช่ไหม บางคนบอกว่าครูคะถ้าคู่แข่งเรากดซ่อนเราทำยังไงทำอะไรไม่ได้แต่ Facebook ก็จะรู้ได้ทันทีว่า คนที่กดซ่อนคุณเนี่ยเป็นเพียงคนเดียวไม่ได้ซ้ำกันกับคนอื่นเป็นพฤติกรรมคนเดิมซ้ำๆเนี่ย Facebook ก็จะไม่เชื่อฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเอ้ยเราดีคอนเทนต์เราดีแต่เราโดนแกล้งด้วยคู่แข่งนะคะ Facebook ก็จะไม่ได้สนใจอยู่แล้วคือจินเนี่ยเปิดกลุ่มสอนฟรียิงแอด Facebook เนาะแล้วก็ทำช่อง YouTube นะ Jinny Marketing เนี่ยสอนฟรีตั้งแต่ต้นการเลือกกลุ่มเป้าหมาย mindset ในการยิงแอดการใช้เครื่องมือต่างๆการตั้งคอลัมน์วัดผลอะไรทุกอย่างคือสอนฟรีไปหมดแล้วคือแบบจินเห็นหลายๆคนแบบว่าพิกัดนี้ไหมคะอยากให้มาสอนฟรีตัวต่อตัวนึกออกไหมว่าทุกคนทำธุรกิจเนี่ยเขาก็อยากที่จะสร้างรายได้ของตัวเองทำของตัวเองเนาะแบบบางคนเนี่ยพอคนอื่นไม่มาสอนฟรีไม่มาก็ไปโกรธเขานะคะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ คุณต้องรู้จักลงทุนทั้งเงินและเวลาที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ ถ้าเราไม่รู้อันไหนเราไม่อยากลงเงิน เราก็ต้องเอาเวลาของเราเนี่ยไปนั่งศึกษาเรียนรู้ลองทำเนาะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยอย่ารอให้คนอื่นป้อนต้องรู้จักลงทุนศึกษานะคะว่า Facebook เป็นยังไง เครื่องมือใช้งานยังไง เข้าใจ Facebook หน่อยว่าเขาต้องการคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ เขาต้องการให้คนมาแชร์ทุกคนจินฝากแชร์ด้วยนะ ถ้าใครชอบไลฟ์จินก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะ แบบนี้ get ไหมนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ฉะนั้นเมื่อมีการแชร์ออกบอกต่อไปเรื่อยๆ หรือมีคอมเมนต์เยอะๆๆๆเนี่ย Facebook ก็จะรู้แล้วว่าคนนี้คอนเทนต์มีคุณภาพคนนี้คอนเทนต์ดีนะอยากให้คนอื่นเห็นอีกเยอะๆ get ไหม ฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจ Facebook ก่อนนะคะ เรื่องที่2นะเข้าใจ ลูกค้าหรือเข้าใจตลาด ตลาดเนี่ยหมายความว่าในสินค้าที่เราขายในกลุ่มสินค้าที่เราขายเนี่ยมีกี่ร้านที่แข่งกับเราอยู่ ลูกค้าเนี่ยอันดับหนึ่งที่เขามองเนี่ยเป็นเพจไหน ใครโดดเด่นในสายตากลุ่มลูกค้าบ้าง เราแตกต่างยังไง ถ้าวันนี้เราไม่สนใจเลยทำภาพยิงอย่างเดียวใส่เงินอย่างเดียว เราจะไม่ได้อะไรเลย ทุกคนเห็นด้วยไหมว่ามันคือการยิงแบบละลายเงินทิ้งนะคะ ถ้าวันนี้เราเนี่ยไม่ได้สนใจนะว่าตลาดเนี่ยอย่างเช่นกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยนะคะเขามีช้อยให้เลือกเนี่ยกี่เจ้า หรือว่าสินค้ากลุ่มเดียวกันกับเราเนี่ยนะตลาดของเราเนี่ยเขาแข่งกันอยู่ราคาเท่าไหร่เขาเคลมอะไรอยู่เขาแบบให้โปรโมชั่นอะไรเนี่ยถ้าเราไม่ศึกษาไม่รู้เลยอยู่ดีๆดุมๆมาก็จะแบบยิงแอดเลยขายเลยนะคะ เราก็จะเสียเปรียบเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยต่างกันแค่5 บาท10 บาทลูกค้าเขาไม่ตัดสินใจเลือกเราเนาะหรือว่าบางครั้งความสะดวกสบายเนี่ยเขาเปลี่ยนเทรนไปแล้วอย่างเช่นมี Facebook Pay อย่างเงี้ยจินก็บอกว่าเอ้ยลองไปตั้งดูแล้วบางคนบอกว่าอุ้ยไม่ได้ Facebook Pay เนี่ยเขาไม่โอนเงินภายใน24 ชั่วโมงหรือบางทีแบบเขาไม่โอนเงินทันทีเนี่ยหนูแบบ ไปไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยจินบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็อาจจะลองแบบคุยกับลูกค้าแบบต้องปิดให้เขาโอนทันทีเพราะไม่งั้นถ้าสมมติว่าคุณแบบให้เลขบัญชีแล้วเขาเด้งออกจากหน้าแชทเราเนี่ยไม่ตัดสินใจซื้อณเวลานั้นคือตัดสินใจซื้อแต่ว่ากระบวนการมันไม่ complete นะคืองานวิจัยที่เขาเก็บมาเขาบอกว่า 50% เนี่ยถ้าลูกค้าเนี่ยไม่ตัดสินใจแล้วเนี่ยก็คือจะล้มเลิกแล้วถ้าการขายมันสะดุดอย่างเช่นกระบวนการมันล่าช้าหรือแบบโอ้โหทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อยุ่งยาก 90% ก็คือจะล้มเลิกไปฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำคือให้ลูกค้าจ่ายเงินแบบทันทีที่มีการปิดการขายเนาะหรือ confirm ทันทีว่ามีการปิดการขายฉะนั้นเนี่ย Facebook Pay อาจจะมาช่วยหรือว่าอะไรอีกที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่ เรานำเสนอลูกค้าหรือว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นได้ดีขึ้นอันเนี้ยเราก็ต้องศึกษาเราต้องเข้าใจลูกค้าว่าเอ้ยณตอนเนี้ย ตลาดของเรามันเป็นยังไงเพจเนี่ยกี่เจ้าที่เขาคุยกันอยู่ branding หรือระดับการรับรู้เนี่ยมันเป็นยังไงถ้าสมมติว่าวันนี้เรามาขายของเนาะแล้วเราบอกว่าอุ๊ยเราจะขายน้ำหอมละกันแต่ว่าเราก็เขียนแค่ราคาแล้วก็ปริมาตรแล้วก็ยิง ad ไปแล้วบางคนบอกว่าทำไมมันไม่ปังเลยทำไมมันขายไม่ได้เลยนะจินจะบอกว่าการยิง ad Facebook นะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วนะคะถ้าสมมติว่าวันนี้เราขายของบน Facebook อ่ะเขาไม่ได้ตัดสินใจซื้อณทันทีที่เห็น ad เพราะว่าทุกวันนี้เรามาเล่น Facebook เนี่ย ส่วนใหญ่เรามาเล่นหรือเรามาซื้อของแล้วก็การที่เรามาเล่นเนี่ยแหละค่ะมันเลยเป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ Facebook ว่าคนบน Facebook อะค่ะเวลาเขามาเล่นเนี่ยเขาไม่ได้มีความตั้งใจซื้อ ครั้งแรกที่เขาเห็น ad โฆษณาหรือเขาจะไม่ได้สนใจเลยถ้าโพสต์คุณไม่ได้สะดุดตาไม่ได้แบบว่าโอ้ขายไปที่ความกลัวหรือว่าสร้างความอยากได้ของเขาขนาดนั้นฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะปล่อยผ่าน ad โฆษณาของเราไปฉะนั้นถ้าวันนี้เราจะทำ ad แบบโอ้โหไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้มองอะไรไม่ได้มีการวิเคราะห์ไม่ได้มีความโดดเด่นไม่รู้จักคำว่าคอนเทนต์คุณอาจจะยิง ad แค่ละลายเงินทิ้งเนาะคือยิงยังไงมันก็เจ๊งอยู่ดีอ่ะถ้าพูดเตือนตรงๆเลยนะจินจะเป็นคนนึงที่แบบไม่ชอบขายฝันให้ใครนะถ้าสมมติว่าวันนี้บางคนมาถามจินว่าเอ้ยมันจะปังไหมมันจะดีไหมจินบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยนะยากต่อให้คุณยิง ad เก่งแค่ไหนก็ตามถ้าคุณไม่ทำอะไรที่มันโดดเด่นมากกว่าคนอื่นถ้าคุณไม่คิดจะศึกษาว่าพฤติกรรมคนบน Facebook เขาชอบอะไร คำว่า social content เนี่ยแปลว่าอะไรคุณอาจจะใช้จ่ายเงินแบบเขาเรียกว่าขาดทุนมันไม่มีใครสนใจโฆษณาของเรานึกออกไหมถ้าเราไม่ใส่ความโดดเด่นจุดเด่นความคิดสร้างสรรค์ความสนุกหรืออะไรที่มันทำให้เขาประทับใจฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่ว่าอยู่ดีๆเรามายิงแอดเงินเราเยอะแล้วเราจะกำไรไม่ใช่แบบนั้นค่ะมันหมดยุคนั้นไปแล้วมันเป็นยุคที่คุณจะต้องมีเทคนิคแพรวๆเลยว่าถ้าคุณอยากดึงคนมาดูไลฟ์คุณเนี่ยคุณจะต้องแบบโอ้โห entertain เก่งถ้าสมมติว่าคุณอยากให้คนมาแชร์คอนเทนต์ของคุณเนี่ยคอนเทนต์คุณต้องมีสาระนะเขาแชร์แล้วเขาต้องได้ประโยชน์นะแชร์แล้วเขาต้องสนุกนะแชร์แล้วมันต้องแบบทำให้เขารู้สึกดีดูดีในสายตาคนอื่นนะเพราะว่าอะไรคะเวลาเราแชร์จินลองถามทุกคนนิดนึงว่าเวลาเราแชร์โพสต์เนี่ยเราแชร์เพราะอะไรback to the basic เลยนะคุณพนมพรบอกว่าพอมันมีประโยชน์เนาะเห็นไหมคุณสุชาพัฒน์ใช่ไหมคะบอกว่าแชร์เพราะชอบและสนใจ มีคนบอกว่าแชร์เพราะส่งข่าวดูดีมีความรู้โอเคนะอยากให้เพื่อนรู้ด้วยเห็นไหมเราแชร์เพราะอะไรวันนี้เราต้องถามตัวเองว่าไอ้โพสต์ที่เราแชร์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแชร์เนี่ยแสดงว่ามันมีประโยชน์ถูกไหมคุณศิวิไลบอกว่าแชร์เพราะชอบแล้วมันโดนใจฉะนั้นเนี่ย คำถามคือถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม คุณเป็นทีมงาน Facebook นะคะ แล้วคุณเห็นแล้วว่า เอ้ยโพสต์แนวเนี้ยคนชอบ คุณคิดว่าคุณจะอยาก feed โพสต์เหล่านี้ให้คนดูเยอะๆไหม หรือคุณจะแบบซ่อนไว้นะคะ แน่นอนว่า Facebook เองก็จะต้องมี AI คอยแบบนับเช็คเนาะว่าอู้ถ้าโพสต์ใครนะ จากสถิติเนี่ยคนแชร์ไม่ค่อยเยอะ แล้วมาแชร์เยอะเนี่ย แสดงว่าคอนเทนต์นั้นดี ก็จะ feed ออกไปหาคนใหม่ๆเยอะๆ อย่างที่เราเห็นก็คือว่าเราเห็นเวลาเราเลื่อนลงไปแล้วมันจะมีโพสต์ที่บอกว่าโพสต์ที่แนะนำสำหรับคุณ เพจที่แนะนำสำหรับคุณ เพจที่คล้ายกับคุณโต้ตอบเมื่อไม่นานมานี้อะไรเงี้ยเขามองว่าคนส่วนใหญ่ชอบคนแบบเราเนี่ยที่ชอบสไตล์แบบนี้น่าจะชอบด้วยนะ ฉะนั้นเนี่ย Facebook เนี่ยเหมือนแบบส่งออร่าให้เราเลยว่าโอเคคอนเทนต์คุณเนี่ยน่าสนใจเอาออร่าไปเลยเอาออร่าไปจับเลย เอาให้คนเห็นเยอะๆเลย เพราะเมื่ออะไรก็ตามที่คนชอบ เวลาคุณชอบอะไรต่างๆอยู่ในแพลตฟอร์มโซเชียลคุณก็จะเข้าโซเชียลนั้นบ่อยๆ ถูกไหม ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับ Facebook ฉะนั้นเนี่ยเจ้าของ Facebook เองนะก็ต้องชอบคอนเทนต์แนวนี้ ฉะนั้นยิ่งมีคนแชร์เยอะ ยิ่งมีคนสนใจเยอะ เวลาคุณโปรโมท เราคิดว่าราคาในการโปรโมทมันจะถูกหรือแพง หรือเราคิดว่าเขาจะอนุญาตให้เราโปรโมทง่ายไหมแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าโพสต์ไหนที่มีคนคอมเมนต์เยอะๆ มีคนแชร์เยอะๆ เมื่อไม่นานมานี้ ฟัง keyword จินดีๆนะ จินไม่ได้บอกว่าตลอดไป เพราะบางครั้งนะ ถ้าสมมติว่าคอมเมนต์เราเยอะ แต่ภายในแบบ1เดือนที่ผ่านมา1อาทิตย์ที่ผ่านมา คนเข้าถึงเยอะแต่กดซ่อนไปหมดเลยนะ มันจะเกิดกับกรณีไหน อย่างเช่น บางคนใช้โพสต์เก่าแบบเก่าเก่ากึกเลยอะแบบไม่เปลี่ยนคอนเทนต์สักทีนะคะ เขาดูจนเบื่อแล้วเขาเห็นแบบเช้าเที่ยงเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะกดซ่อนไป ฉะนั้นเนี่ยต่อให้เรามีคอมเมนต์เยอะแค่ไหนก็ตามนะ ในระยะเวลาที่เกิดขึ้นหรือคนแชร์เยอะๆ คอมเมนต์เยอะๆเนี่ยต้องเมื่อไม่นานมานี้ keyword คือเมื่อไม่นานมานี้ แต่ถ้าภายใน7วันย้อนหลัง 1เดือนย้อนหลัง โพสต์ที่คุณคิดว่ามันปังเนี่ย แล้วนำส่งไปเนี่ยมันไม่มีใครคลิกเลย Facebook ก็ถือว่าเป็นโพสต์ที่ไม่มีคุณภาพอยู่ดี โอเคไหม ฉะนั้น2สิ่งคุณไปเรียนรู้ให้มากเลย ถ้าคุณไม่อยากเจ๊งบน Facebook นะจ๊ะ เพราะว่าเงินเยอะก็ไม่ได้การันตีว่ายอดขายจะเยอะ ถ้ายังยิงแอดแล้วไม่รู้ปุ่มกด ไม่รู้การสร้างกลุ่มเป้าหมาย ไม่รู้ว่าความสนใจคืออะไร ไม่รู้ว่าการจ่ายแบบ Facebook Pay คืออะไรนะ เราอาจจะเอาไปแล้วนะ ไปเรียนไปเจาะไปใช้เครื่องมืออย่างน้อยเบสิกอ่ะ จินสอนให้หมดแล้วบนช่อง YouTube Jinny Marketing นะคะ ไป search เลย Jinny Marketing นะคะ ไป search หาเลยใน YouTube สอนตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เป็นแบ่งเป็น playlist ไว้ให้ด้วยนะคะ แบบที่2คือศึกษาหรือว่าไปเรียนรู้การตลาดหน่อยก็ดีว่า ทุกวันนี้มันไม่ได้ขายง่าย ถ้าคุณขาดความเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย ขาดความเข้าใจการสร้าง branding การสร้างความแตกต่าง การสร้างจุดเด่นให้กับตัวเอง การที่จะทำให้คนเนี่ยคอมเมนต์ไลค์แชร์โพสต์เราเนี่ย เราต้องไปศึกษาพฤติกรรมเขาก่อนว่าวันนี้เราขายอะไร อะไรคือสิ่งที่เขาพึงพอใจ คู่แข่งเรามีกี่เจ้านะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าวันนี้มันเอาไปแล้วอ่ะ เราก็ต้องปรับตัวถูกไหมน่าจะพอได้ไอเดียเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ อันนี้ลาไปจริงแล้วนะคะ เพราะว่าถึงเวลาเข้านอนแล้วนะคะ อย่านอนดึกนะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนที่แชร์ ขอบคุณที่ติดตามและให้กำลังใจจินมาตลอดนะคะ จินก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไลฟ์ของจินทุกๆไลฟ์จะสร้างแรงบันดาลใจจะให้ประโยชน์กับทุกคนนะคะ ในสิ่งที่จินรู้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมียอดขายที่ปังขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ชอบสาระแบบนี้ไหมคะ จินจะมาแบ่งปันทุกอย่างที่จินรู้ให้ทุกคนได้ทราบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโต อย่าลืมกดติดตามทั้งช่อง YouTube และ Facebook จะได้ไม่พลาดนะคะ